เอาละครับวันนี้นะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Child of SLENDRINA นั่นเอง ซึ่งเกมนี้มันจะคล้ายๆคลึงกับคุณยายแกนนี่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นระดับ Easy ก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้มีคนเล่นหลายคนจะหัวใจวายหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่หัวใจวายมากๆ โอเค เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว spider spider กี่ ว้าว แมงมุมคล้ายคลึงกับบ้านแมงมุมเหมือนแมงมุมบ้านคุณยายเลย ขึ้น ลุกขึ้นก่อน ผมไม่รู้ว่าผมเป็นโควิดเปล่าเห็นไอบ่อย มีไม่มีไหมตรงนี้ โอกาสที่ตรงนี้จะมีอ่ะน้อย โอ้ คือแบบเสียงโคตรน้อยอ่ะ เสียงในเกมเนี้ย เสียงเพลง อุ้ย ไม่มีอะไรเลย อย่ามานะ ตัวปีศาจตัวเล็กๆอ่ะ ห้องนี้มีเข็มฉีดยา เขาบอกเลือดเราเต็มอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะให้เลือดเราเต็มนะท่านผู้ชม เดี๋ยวประตูทำไมเปิดอ่ะ ตัวนี้มีกุญแจ คีย์ คุณมันจะมีมันจะมีสแลนน่าด้วยนะครับท่านผู้ชมสแลนนีน่าสแลนเดียน่า ท่านผู้ชมเล่นเกมนี้คงรู้จักสแลนน่ากันดี โอเค ผมมีกุญแจผมก็เลย กดล็อกกุญแจได้ อุ้ย ตรงนี้มีพอดีเลย อ่ะ ว้าวสแลนดิน่ามันทำให้ข้าหัวใจวาย ช็อกตายอยู่ข้างในบ้านนี้แหละ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปไหนหรอกช็อกตายอยู่ ไม่ต้อง jump scare มาอีกนะ jump scare บ่อยมากเลยนะครับเกมเนี้ยสแลนดิน่าไม่มีอะไรมากหรอกมีแต่ jump scare อย่างเดียว ผมว่าผมไม่ต้องอัดคลิปแล้วมั้งครับท่านผู้ชม อัดคลิปปุ๊บหัวใจวายตลอด ข้างบนห้องนี้ กดล็อก โอ้ย เฮ้ยลูกของสเลนน่านี่นะ เฮ้ยภาพอะไรวะ โอ้ ช่างมัน น่าจะเป็นรูป ช็อกตายอยู่ที่บ้านนี้นี่แหละ ว้าย Slender Man ซัน Slender Man Slender Man นะครับไม่ใช่ Enderman นั่นมัน Minecraft ว้าย jump scare ทำไมมันชอบทำ jump scare อยู่เรื่อยเลยอยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่แล้วนะไปแล้ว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  ท่านผู้ชมคนดูที่คนกำลังจะดูคลิปนี้อยู่คงหัวใจวายน่าอยู่นะครับซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นการทำให้ผมหัวใจวายบ่อยมาก ยิ่งกว่าแกนนี่ภาคสามอีกต้อง jump scare อีกแน่นอนเลย เอาไม่ jump scare อ่าคิดถูกอยู่มันไม่ได้ jump scare ตรงนี้มีเข็มฉีดยาอยู่โอ้ยฉีด ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรประตู ต้องหาสมุดบันทึกเล่มอันนั้น โอเคเปิดกุญแจ ตรงนี้มีกุญแจอยู่หนึ่งอัน จะไม่มีอะไรมากแล้ว อะไรวะเนี่ย jump scare อีกไหมเนี่ย มาให้ครบเลย Enderman เอ้ย Slender Man ว้าย พูดจะไม่ทันขัดคำก็มาก่อนเลยนะ Slender Man โอ้ยอยากจะอ้วกแตก ว้าย เป็นคนยังไงของมันเนี่ยฮะ jump scare แบบหายตัว jump scare ไหมโอเคไม่ jump scare นะ ดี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  ห้องนี้คือห้อง เข็มฉีดยาก่อนเลย รอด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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม โอเคตรงนี้มีเข็มฉีดยาอยู่ใช่ไหมเลือดคุณเต็มแล้วโอเค ฮะ คุณทุกคนคุณคุณไหมมันเหมือนในแกนนี่ภาคสองเลยครับตัวเนี้ย โอเคไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร อะไร ผู้ชมครับ ผู้ชมคุ้นๆกับพวกนี้ไหมครับ ท่านผู้ชมครับผมเห็นรูปทุกอย่างเลยแมงมุม Slender Man คุณแม่ของ Slendrina นี่อุ้ยนี่ไง คุณคุ้นกันดีกว่าจะได้เจอนะ ผมว่าผมไม่อยากจะอยู่ห้องนี้อีกต่อไปแล้วครับท่านผู้ชม คือแบบไม่อยากจะโดน jump scare อีกอะอยู่ข้างล่างอะจะมี jump scare น้อย ข้างบนอะบอกเลยไม่ต้องพูด jump scare มีเยอะ สงสัยชั้นล่างนี้น่าจะมีแต่ว้าย ชั้นล่างนี้จะมีแต่สแลนเนียมั้งน่าจะมี นี่แกอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอทำไมถึงแกลงมา <laughs> วิ่งหนี ผมกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วจะไปไหนก็ไปผมไม่อยู่ด้วยหรอก ว้าย จะไปไหนก็ไป ไม่ต้องเอาข้าเอาคนอื่นแทนข้ามันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเนื้อข้ามันไม่อร่อยหรอก โอ้ยเยอะกว่าจอกนะ ห้องนี้ไม่ได้จุกห้องนี้ไม่ได้ ห้องนี้ ว้าวช่วยกัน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 ไป มันจะอยู่ลาย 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 โอ้ยคุณแจคุณเจอไม่สนใจแล้ววิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องอยู่ต่อไปแล้วไม่อยู่ต่อไปแล้ว เข้าแล้ว เอ้าหายไปละ หรือว่าที่นี้เป็นที่ปลอดภัยเปล่าโอเคน่าจะเป็นไปได้ ในที่สุดเราก็เจอภูมิต้านทานมันสักที แค่อย่าให้ตัวที่คานได้มัน มาก็แล้วกันผมกลัวมากเลย เดี๋ยว ไม่เห็นนะไม่เห็นละ มีไปตรงห้องนี้นี่แหละห้องนี้น่าจะปลอดภัยนะ อ๋อฉีดยาก็แล้วกัน หนึ่งเข็ม ไม่รู้ว่าไม่รู้ซ่าว่ามันจะได้ยินเสียงปะ ปกติจะได้ยินเสียง ถ้าเกิดมันได้ยินเสียงมันก็คือคุณยายแกนนี่นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นลูกของสเลนิน่านะครับ โอ้ ตูโอ้โห jump scare จะอีเอียวโชยนะฮอยฮอย หาก่อนห้องนี้มีไหมขอสำรวจแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงไม่ต้องมารบกวนครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเลย จะมาจะไปไหนก็ไปจะไปไหนก็ไปไม่อยู่ด้วยหรอก แค่อยากจะไปไหนก็ไปเถอะไม่ต้องมายุ่งกับข้าอยู่ไหนก็ได้ให้อยู่แต่ว่าไม่ต้องมายุ่งกับข้าก็พอ โอ้ย ห้องนี้มันก็ล็อกอีก อือหือใส่มีแต่ห้องนี้ที่จุกได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดือ ว้าว ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้มีไหมห้องนี้มีกุญแจไหม โอ้ มีแต่เข็มฉีดยาแต่ เฮ้ย เข้ามาไม่ได้ว่ะ น่าจะเป็นบั๊ก สำรวจห้องนี้ดีกว่า โอเค มานี่ ว้าว ไม่ใช่บั๊กแล้ว มันติด จะกัด เอ๊คิดออกแล้ว ชั้นสองก่อน ชั้นสองก่อน ชั้นสองน่าจะมี น่าจะสำรวจยังไม่หมด นี่นี่ก็ jump scare นะ สำรวจให้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวเอาเมื่อกี้นี่อะไร อ๋อ ที่นี้เปล่า ผมจำได้ว่าตรงนี้มันสำรวจไม่หมด กดมั่วไป ตรงนี้มีอะไรปะ น่าจะไม่มีช่องลับอะไรสักอย่าง ว้าย หวังจะไม่มีใครได้ยินนะ อะไรวะเนี่ย ว้าว ผมไม่อยู่อีกต่อไปละ โอ้ยลืมไปเลยว่าตรงนี้มี โอ้โห อันนี้มี มีอะไรมั่ง jump scare ไม่ jump scare ไม่จะ jump scare ก็ jump scare มาเลย jump scare มา Enderman เอ้ย Slender Man อยากจะ jump scare มาเท่าไหร่ก็ jump scare มาเลย ไม่กลัว ผมกล้าพูดไปอย่างนั้นน่ะ ผมกล้าพูดไปได้ไงวะว่าไม่กลัว ผมต้องโดนแดกกาเฟล ตายแน่เลยมนุษย์จะอยู่ไร นั่นไง พูดจะไม่ทันกับคำ ว้าวมนุษย์จะอยู่ได้ โอ้ย ว้าว เห็นหน้าตัวเองอ่ะหล่อนะเอ็น Slender Man แต่ว่าตัวเองอ่ะมันหมายถึงมันต้องหลอกหน้าอยู่เรื่อยเลย ไซมอน เราจำชื่อมันได้ ก่อนหน้านั้นมันเคยชื่อไซมอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้เปล่า สนใจ จะได้สมใจไปเลย ว้าว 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 อีกาเซลว้าว jump scare ไม่ไหวแล้วไม่ต้อง jump scare อีกต่อไปแล้วนะ ทนไม่ไหวทนไม่ไหว jump scare ทีไรตายทุก ว้าย มันเป็นคนยังไงของมันเนี่ยฮะตายจะ jump scare jump scare อย่างเดียว ไม่มีอะไรมากหรอกมีแต่ jump scare สำรวจไปแล้วสี่ห้องนี้ เอ้ย จะตายไหม เมียเดท อ้าว อย่าบอกนะไม่มีอ่ะ โอ้ยมีแน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุญแจ โอ้ยไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว จะมาเท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละไม่ต้องมาต่อไปแล้วนะ ผมทำเป็นร้องไห้ทำไมเนี่ย อย่าเพิ่งมานะ โอเค ห้องนี้มีไหม มีแค่กุญแจอย่างเดียวไม่มีอะไรมาก อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ หวังว่ายังไม่มาโอเค ว้าว ว้าว เฮ้ยเดียวที่ยังมีเข็มฉีดยาอยู่รอดรอดรอดทำกุญแจได้แล้ว It is a key K E Y key ฉันจำตรงนี้ได้ นี่ สตูดิโอสเลนิน่าโอ้เดี๋ยวมันเว้ย ที่นี่จะถล่มลงที่นี่จะถล่มลง โอเครีบเดินดีกว่าจำทางได้ สะดุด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  อ้าวโอ๊ยไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอก จะมากี่คนก็มาเลย ถล่มลงถล่มลงต้องถล่มแน่ต้องถล่มแน่ รีบเร็วรีบเร็วเอาให้ดีเอาให้ดี หวังว่าทางนี้ไปได้เฮ้ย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  ไปเร็วครับ ว้าว จำหน้าตาได้เลย โอ้โอ้เน็ก โอ้ ก็เดมีเดวินเขาบอกว่าไง สวัสดีฉันคือ ที่ฉันก็สออาหารที่เอาไว้สำหรับเก็บกินที่ นั่นหน่อยนะโอเคครับผมให้อาหารคุณได้แน่คุณจะต้องได้อาหารสดชื่นหน่อยนะ ได้ไม่เป็นไรยังมีอาหารไม่มี วัตถุแมนฉันอาจจะให้ผีผีสุดโหดนายนะสเลนเดอร์แมนโอ้อ้าว แล้วต่อไปก็ The End จบแล้ว เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม The Child of SLENDRINA นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม